เป็นไง <laughs> มันเป็นกาแฟนะ <laughs> วาริสต้า ร้านกาแฟนะครับ จังหวัดตราด อยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้าสนามบินตราดนะครับ มาจากจันทบุรีพอผ่าน ทางเข้าจังหวัดตราดมาแล้วก็เลี้ยวขวามาทางสนามบินตราดนะครับ เพื่อ จะมา วาริสต้านี่ นะครับ เราเดินเข้าไปในร้าน หาไม่ยากครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับทางเข้า สนามบินตราดนี่ แต่ไม่น่าจะใช่ <laughs> เรา ตรงเข้าไป โอ้ มีโซน outdoor ด้วยนะครับ เป็นโซน outdoor นี่วิธีการสั่งเมนู1สั่งออเดอร์และชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้น 2 รับระบบเรียกคิว 3 ระบบเรียกคิวถึง มารับ ครับ
ค่ะดูเมนูก่อนได้
ครับ มาดูเมนู
เค้กอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าตัวที่โชว์เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนตัวในตู้จะมีเหลือไม่มากแล้วค่ะ จะมี ตัวนี้ทีรามิสุบานอฟฟี่แล้วก็ เลมอนชีสพายค่ะ
เอาอะไร ทีรามิสุ
มีอีกตัวหนึ่งมีตัวนี้
อันนี้เอาเลย
แต่อยู่ข้างในค่ะ
เอาเนี้ยครับกับ ทีรามิสุ
ทีรามิสุนะคะ
เอาน้ำอะไรบ้างเอ่ย
เด็กเขากำลังเลือกทีรามิสุ
เอากำลังเลือก
กับคาราเมลนะ
ผมเอา อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับ
เย็นไม่หวานเลยค่ะ
ครับไม่หวานเลย
เหมือนทานแล้วข้าวเลย
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Warista Cafe and Garden นะครับ ก็นะ บรรยากาศนั่งสบายๆ ร้อนนิดหนึ่ง เพราะว่าใน ร้านนะครับช่วงนี้มี การติดเชื้อกันค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยให้นั่งเป็น Open Air ทั้งหมดนะครับ เราสั่งอะไรไปบ้าง เราสั่งสตรอเบอรี่ โซดานะครับ สั่งทีรามิสุ คาราเมลแมคคาเดเมีย coffee cake นะครับ แล้วก็บานอฟฟี่ชาเขียวมัทฉะอเมริกาโน่ น้ำส้มคั้น แล้วก็ คาราเมลป๊อปคอร์นนะครับ สั่งไปทั้งหมด 835 บาทนะครับ ก็ได้รับ ตัวเรียกมาหนึ่งตัวเดี๋ยวนี้จะง่ายนะครับ ใช้ตัวเรียกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ อยู่ทางมา สนามบินจังหวัดตราดนะครับ ก็ หาไม่ยากครับ พอเลย เวลาเราวิ่งมาทางเข้าสนามบินจังหวัดตราดจะอยู่ซ้ายมือ และเราก็อยู่ขวามือนะครับ อยู่เยื้องๆกันไม่ไกลกันมาก สังเกตป้ายวาริสต้านะครับ ไม่ใช่บาริสต้านะ วาริสต้านะครับ อาหารมาแล้วครับ
อันนี้
อ่ะกินอันไหนแล้วตั้ง
มันกินยังไง
เอาไหนเอา ลองกินดู
มันลองกินยังไง
เออ ลองกินดู เป็นไง <laughs> มันเป็นกาแฟนะ โอเคไหม
อืม
อันนี้โอเคไหม <laughs>
มันกินกาแฟไม่ได้ กาแฟอันนี้ไม่ใช
แล้ว เหร่อแล้วอันนี้โอเคไหม น้ำแดงโอเคไหมครับ โอเคไหมคะ ฮะ
โอเค
โอเค
อาจารย์
ไหนน้องฟีลองกินอันนี้ที่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเป็นไงบ้าง
อาจารย์ อาจารย์คะหนูก็จะอยากชิมด้วย
<laughs>
อาจารย์มันลองชิมได้